สวัสดีครับ ผมนายสุรศรีสมบูรณ์กลางจากทีม AlphaBlack ทู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี งานของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ล้างท่อปลูกผักไฮโดรโปนิก โดยการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยเริ่มต้นเลยมันมีที่มาจากการปลูกผักโดยไม่ใช้ดิน ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือการที่เราสามารถควบคุมแร่ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช แล้วก็การบริหารจัดการการปลูกในแต่ละครั้ง บางครั้งเนี่ยเราไปซื้อผักตามท้องตลาดหรือว่าเราไปซื้อผักจากตัวฟาร์มของเกษตรกรเนี่ยเราพบว่าบางเจ้าบางร้านเนี่ยมันคุณภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นรูปร่างหน้าตาสีหรือว่าโรคพืชที่เรามองเห็นได้แบบว่าใบซีดใบอ่อน แล้วก็อีกอันนึงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องรสชาติ เราน่าจะคุ้นเคยกับการกินผักสลัดแล้วบางร้านมันขมบ้างบางร้านมัน โอเคบ้างบางร้านมันมันไม่เหมือนกันบ้าง เราพบว่า รางเหล่านั้นมันมีตะไคร่น้ำจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแหล่งอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย และที่สำคัญเลยเมื่อเกษตรกรใช้สารหรือว่าใช้ยาพวกเนี้ย สารสารเหล่านั้นอ่ะมันจะตกค้างไปยังตะไคร่น้ำทำให้ ผักที่ได้เนี่ยมันคุณภาพต่ำ ข้อจำกัดของการทำความสะอาดเนี่ย มันมีประมาณ สองสาม ข้อหลักๆข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่มีความจำกัดซึ่งมือคนเนี่ยเข้าไปไม่ถึงเนื่องด้วยว่าท่อขนาดเล็กแล้วก็มีความยาวตั้งแต่ สี่ถึงแปด เมตร ซึ่งยากต่อการทำความสะอาด แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของความสว่างแสงเนี่ยมีผลต่อการทำงานอย่างมากเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันสะอาดแล้วหรือยัง กับอีกอันหนึ่งก็คือรูปทรงของตัวท่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นทรงกระบอกแล้วก็ไม่ได้เป็นทรงที่เสมอกันทั่วทุกพื้นผิวทำให้การทำความสะอาดในการใช้มือคนเนี่ยมันไม่ทั่วถึงเราจึงได้นำ robot เนี่ยเข้ามาใช้ซึ่ง robot ตัวเนี้ย เราได้นำปัญหาเหล่านั้นที่เราพบเจอเนี่ยมาปรับใช้โดยการใช้ตัว Image Processing ในการเข้ามาตรวจจับเรื่องของความเข้มแสงความสว่างในการ detect ตัวสิ่งสกปรกเหล่านั้น แล้วก็ใช้ค่าเหล่านี้มาระบุว่าพื้นที่นี้มันมีความสกปรก มากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จะออกแบบการทำงานของหุ่นเราเนี่ยตามค่าที่เราตรวจวัดได้ครับ สำหรับการใช้งานเนี่ยเราออกแบบการทำงานให้ง่ายเพื่อให้เหมาะสมต่อการใช้งานของเกษตรกรโดยเบื้องต้นเนี่ยต้องโหลดแอปพลิเคชันบนมือถือที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Blynk ในการเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์หลังจากที่เกษตรกรเนี่ยมีตัวหุ่นยนต์นี้แล้ว อย่างแรกเลยก็คือการเปิดสวิตช์ตัว robot เรา เมื่อเปิดสวิตช์ตัว robot แล้ว robot เนี่ยจะทำการเชื่อมสัญญาณระหว่างมือถือกับตัวหุ่นยนต์ หลังจากนั้นเรานำหุ่นยนต์เนี่ย ใส่เข้าไปในท่อของท่อปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเพื่อที่จะทำการทำความสะอาด แล้วเราก็สั่งการระบบทั้ง ความเร็วรอบทั้งการเริ่มต้นการทำงานแบบ manual ได้ จากบนมือถือ แล้วเราหลังจากที่เรากดสตาร์ทบนมือถือแล้วเนี่ยหุ่นยนต์จะเริ่มทำงานโดยการวิ่ง ในท่อปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ย แล้วจะมีคนงานคนหนึ่งที่คอยดูแลโดยการหยิบหุ่นจากหัวแล้วก็ท้ายของตัวรางเนี่ยสอดเข้าสอดออกไปเรื่อยๆตามรางที่เราต้องการทำความสะอาด ผลกระทบทางด้านอุตสาหกรรม คือผลผลิตของตัวเกษตรกรที่ได้เนี่ยจะมีคุณภาพสูงขึ้น และจะส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยนำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเกษตร และส่งผลให้เกิดการประยุกต์ใช้หุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาใช้งานทางด้านการเกษตรมากขึ้น ทางผู้จัดทำเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า นวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบเนี่ยจะช่วยเข้ามาแก้ปัญหาของเกษตรกรที่เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง